สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ผู้ใดมายามออยแสงศิลป์อยู่บ้าน
มันฮ้อนมันฮ้อน
นั่นชัดแจ๋วแล้วนุเสร็จเลนแล้วเรียบร้อย
เออนั่นน่ะเดี๋ยวหาสัมภาษณ์ไอ้ต้าก็ดีมาสัมภาษณ์อะไรยั่งอ่ะ
อาเอากับนี่ดิก็สวัสดีค่ะนี่ผู้จัดการอีทนะคะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาผู้ใดมาหาน้องออยแสงศิลป์เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเปิดตัวอักษรย่อได้ไหมคะว่าใคร
พี่ต่อพี่ต่อต่อพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ตอพี่ตอพี่ตอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผู้ใดเนาะผู้ใดเนาะเห็นแต่ข้างหลังผู้ใดเนาะ บอบอบอหนูถ่ายเป็นวิดีโอแบบคลิปสั้นเจ็ดนาที
อ่า
นี่ไงเจอแล้วพี่ต่อ
ไอ้นั่นอยู่วะ ไอ้นั่นไหม ไอ้นั่นไหมที่เพลงไอ้ไอ้มันขาดรถใจไหม
โอ้ย
ไอ้มันขาดรถใจไอ้ไหม คอยสิมาขอถ่ายรูปเล่าไหม อยู่ไหนล่ะอยู่บ่ครับว้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดเพลงพอดีเลย
ยายสวัสดีครับไปเลย
แข่งกันนะคะ
โอ้
ต้องเปิดตัวเลย
แข่งกัน
สุดยอดเลยครับ
แม่นะครับ
ไอ้ขนขนลุกเลย
อุ้ย
มีห้องน้ำวะ
โอเคค่ะสวัสดีพี่ต้าตจวค่ะ
สุดยอดครับผมสวัสดีครับมาหอดแล้วมาหอดแล้ว
หอดแล้วค่ะมา
สุดยอดครับเพลงใหม่ล่าสุด
มาถึง ใช่แล้ว
เพราะมาก
มาหอดจอดถึงนี่มามากินสลองร้อยล้านวิวก่อนเออล่วงหน้าเลยนะคะ
นะครับ รอลัน ครับผมมาเขาเห็นมาอ่าเลิกเลิกงานยามดีนะครับเดินงานยามดีตอนนี้
เรื่องงามยามดี
ผมรุ่นมาอันดับหนึ่งต้องมาละนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
มากับผู้ใดคะมื่อนี้มากับผู้ใด
มากับผู้จัดการเลยครับ
มากับผู้จัดการนะคะ
นะครับ มามาขอคิวงานเล่นมา
นี่ซูม
แมนครับผม
ซูม
มาขอคิวงานครับออยแสงสินมี
ขอคิวงานก่อน ออยแสงสินจอนนี่กองปราบ
ขอคิวอ่าแมน
อ่า
ขอคิวงานถ่ายเลย
ขอก่อนขอก่อนหมูเลย
ขอก่อนขอก่อน
เอาก่อนโม
ขอก่อนหมูเลย
มายามก่อนเลย
แมนยาม
ค่ะ
นะครับผม
แล้ว
โอ้ ขายงานขายงาน
ขายงานขายงาน
พี่จ๋าพี่จ๋า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับผม
นี
เอ่
อุ้ยคือรอแท้ผู้ใดเนาะหนูอยากเห็นตัวจริงอายเพิ่นเด้
๊ อุ๊ยทรงผมเอกลักษณ์แน่นี่เบิง เบิงจะง่วยเรา
แมนแมน
ตัวจริงต้องมีจะงอย
แต่จะงอยอะไรคือจะงอยพี่
ตัวจริง นี่ไงจะงอย
อ๋อเพิกหมาแงน
คุณต้องมาบูลลี่ผม
ไม่ได้บูลลี่หมายถึงว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขา
ไม่เมื่อกี้คุณเมื่อกี้คุณบูลลี่ผม
พี่บอกจะงอย หนูจะบอกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าจะงอยเขาเรียกว่าเพิงหมาแงน
คนนี้บูลลี่กว่า ของพี่นี่คือเบาไปเลย
เพิงพี่สาวมาหอดกินอย่างเดียวค่ะ
กินบักเกี้ยงค่ะ
หิว หิวแล้วใช่ไหมคะ
บักเกี้ยง แล้วก็ยาด้วย บนหัว
ดูแลสุขภาพมากค่ะขอบคุณพี่สาวพี่ชายค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในครัวกันค่ะเขาทำอะไรกันในครัวนี่ไงผู้จัดการผู้จัดการอีกเป็นแบบผู้จัดการพี่อีทลงมาอีก เมื่อกี้พี่อีทเป็นผู้จัดการนี่ผู้จัดการพี่อีทไปอีกนะคะถ้าสิเบิกเงินอย่าไปเบิกกับคนเสื้อน้ำเงินนะคะมาเบิกกับคนนี้ค่ะ บุญบานนะคะมื้อนี้บุญบานเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน เพิ่นเฮ็ดอิหยังกินบุญบ้าน มาแล้วในครัว
ครับ
ชืบทำอะไรกันคะ บุญบ้านเฮามันจะต้องยิ่งใหญ่
น้ำยา น้ำยา น้ำยาปุ่นครับ น้ำยาปลา
น้ำยาปลา
ต้มปุ่น
มื้อนี้แห่บุญพระเวทเด้อพี่น้อง
ต้มปุ่น
มื้ออื่นมีกันหลอนกันหลอนหรือกันหลง
จัก
หาจากทีมงานเนงน้อยเดชอุดม เต่าพี่น้องนะคะนี่ข้าวปุ้น มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้เป็นตัวแสบแห้งพุ่นนะอืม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 กินได้ปะเนาะ
แซ่บแบบ แซ่บดู
น่ากินมาไปไหน
อ่อน
<laughs> รสชาติก็ถามรสชาติ
เออแซ่บแบบ ให้ให้บอกแนะนำ
<laughs>
แนะนำหมูว่าติ เอ่อ ก็บ่ต้องแดกอ่ะ บ่เข้มโพด
เออ
บ่หวาน
บ่หวาน
บ่นัว
บ่นัว
บ่แซ่บเลย
บ่ <laughs> บ่กินดีกว่า
บ่กินดีกว่า
ปลาอะไรเนี่ยทำจากปลานิล หาซี่มึงพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่ปลานิลธรรมดาครับ
ปลานิลหยัง
ปลานิลมังกร
ปลานิลมังกร เดี๋ยวรอชิมนะจ๊ะ ไปไปไป